โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต ห้า ที่ตั้งหมู่ หนึ่ง ตำบลบ้านโคก อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีโรงเรียนบ้านหนองกุงคชสารมาเรียนรวม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน บริหารงานโดยนายฟ้าสาง คำทองเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองนาคำ และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุงคชสาร การดำเนินงานภายใต้การบริหารงาน สี่ ฝ่ายดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ หัวหน้างาน นางสาวอภิรดี ภัคมาศ กลุ่มบริหารงานทั่วไป หัวหน้างาน นายอภิชาติ อินทรา กลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผน หัวหน้างาน นางคำปุ่น ภูมิเวียงศรี กลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้างาน นางสาวจุฬากร เมฆทวี กลุ่มอำนวยการ หัวหน้างาน นางนันทนาพร อินทราช โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ดังนี้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ ความสามารถตามศักยภาพแต่ละบุคคลและระดับชั้น มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ โดยเน้นให้ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำประชาธิปไตย น้อมนำในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ทักทาย ไหว้งาม เอกลักษณ์ อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น คำขวัญ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำประชาธิปไตย น้อมนำในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ระดับชาติของผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ มีคะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้าน แปดสิบเก้าจุดเจ็ดสาม ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ โรงเรียนบ้านหนองกุงคชสาร มีคะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้าน เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ มีคะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้าน เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ และค่าเฉลี่ยระดับประเทศ โรงเรียนบ้านหนองกุงคชสาร มีคะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้าน แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ และค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ มีคะแนนเฉลี่ยทั้ง สี่ วิชา สี่สิบห้าจุดห้าแปด ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับจังหวัด และคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ โรงเรียนบ้านหนองกุงคชสาร มีคะแนนเฉลี่ยทั้ง สี่ วิชา สี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับจังหวัด และคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนชุมชนหนองนาคำ และโรงเรียนบ้านหนองกุงคชสาร เรียนรวม ผลงานด้านการบริหารจัดการ ได้รับคัดเลือก เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเงิน ผลงานนักเรียน นักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน การประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ คน นักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน การประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านคณิตศาสตร์ จำนวน สาม คน นักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน การประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านภาษาไทย จำนวน หนึ่ง คน การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต ห้า นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน เจ็ด กิจกรรม ระดับเหรียญเงิน จำนวน หก กิจกรรม ผลงานครูและบุคลากรทางการศึกษา นางคำปุน ภูมิเวียงศรี รางวัลครูผู้สอนนักเรียนที่มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน นางสาววิชุดา จำปีหอม รางวัลครูผู้สอนนักเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน นางสาวอภิญญา ศรีธรรมา รางวัลครูผู้สอนนักเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน นางสถาพร ศรีวงชัย รางวัลครูผู้สอนนักเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน นางสาวอภิรดี ภัคขมาศ รางวัลครูผู้สอนที่มีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงสุดอันดับที่ สิบเก้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต ห้า นางนันทนาพร อินทราช รางวัลครูผู้สอนที่มีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงสุดอันดับที่ สิบเก้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต ห้า นางสาวไพรอรุณ ธงเสนา รางวัลห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทห้องเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลำดับที่ สอง ของศูนย์เครือข่ายโรงเรียนหนองนาคำ นางสาววิชุดา จำปีหอม รางวัลห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทห้องเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลำดับที่ สอง ของศูนย์เครือข่ายโรงเรียนหนองนาคำ โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ และโรงเรียนบ้านหนองกุงคชสารเรียนรวม มีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนานักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา อย่างยั่งยืน พร้อมๆกับการอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ดังนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ว่าเรียนดี มีความสุข